ดูสิคะ พายุได้เพื่อนค่ะ วันนี้เป็นกิ้งก่าหรือเปล่าคะเนี่ย กิ้งก่าค่ะ ดูสิคะ เอาเข้ามาในบ้านอีกแล้วนะคะ เนี่ย หวงด้วยนะคะ สีนินเข้าใกล้ไม่ได้เลย หวง ของเขาได้มาเขาหวงค่ะ พายุได้มาเกือบจะทุกอย่างแล้วนะคะ หนู นก ยกเว้นงูค่ะ กลัวมาก แม่กลัวว่าพายุจะเอางูมาหาแม่นะคะ ตอนนี้ได้มาเกือบจะครบหมดแล้วนะคะ สัตว์แปลก เอามานะคะ ต้องเอาขึ้นบ้านทุกครั้งละค่ะ ถ้าไม่สกัดตรงหน้าบ้านไว้ก่อนนะคะ ดูแล้วเอามาแล้วเอาเขามาเล่นแบบนี้ค่ะนะ ย้ายไปแล้วค่ะ เขากลัวแม่แย่งเอาของเขาไปทิ้งค่ะ โดยปกติแล้วถ้าเอาอะไรมานะคะ แม่แย่งแล้วแม่ก็เอาไปทิ้ง เอาไปปล่อย หนูก็ไปปล่อย ตุ๊กแก ดูสิคะ หวงใหญ่เลยค่ะ ย้ายไป กลัวแม่ไปเอา พายุ เดี๋ยวก็ตายเหม็นในบ้านเรานี่แหละลูก เขาไม่กินนะคะ แต่พอตายนะคะ มันก็จะเหม็นนะคะ ถ้าแม่ไม่เอาไปทิ้งนอกบ้าน พอตายเราก็ไม่รู้แล้วค่ะ ว่าไปตายที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาไปทิ้งก่อน ก่อนที่มันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาจะเล่น เขาชอบเล่นค่ะ เห็นอะไรก็เป็นเพื่อนทุกอย่าง จะครบแล้วนะคะ ที่แม่บอก ยกเว้นงูค่ะ ซึ่งแม่กลัวมาก ซึ่งใครๆก็กลัวนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแม่กลัวคนเดียว ดูสิคะ จะเล่นแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย สีนินก็อยากจะเล่น เนี่ย สีนินเห็นก็อยากเล่น อยากได้ แต่ห่วงน้องนะคะ ไม่ให้น้องเล่น ดู เนี่ย ดูสิคะ สีนินอยากได้ เนี่ย แย่ อยู่ให้น้องเล่นด้วยนะ ให้หรือเปล่า อายุให้น้องเล่นด้วยนะ ตัดไปที่ลมฝนนะคะ นอนสบายอยู่เลยค่ะ ลมฝนไม่สนใจใช่ไหมคะ ลมฝนหลับดีกว่า ไม่ยุ่งเนอะ ลมฝนไม่ยุ่งกับใครเนอะ ปล่อยเขาแย่งกันใช่ไหมคะ ปล่อยสองสีพี่น้องเล่นกัน ป่าไม่เอาไปปล่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะตายในนี้นะคะ แล้วก็จะเหม็นนะคะ พายุค่ะ นั่งเฝ้าแล้วนะคะ เนี่ย ไม่ให้แม่ไป เนี่ยค่ะ น้องพายุมาเอากิ้งก่ามาอีกแล้วค่ะ ดูค่ะ ดูสิคะ แย่งกัน นะ ขา อยู่บนโต๊ะกินข้าวอะค่ะลูก แม่เอากิ้งก่าพายุไปทิ้งค่ะ ตามหาใหญ่เลยค่ะ ไม่มีค่ะ แม่เอาไปปล่อยแล้วค่ะ อันนี้ดมค่ะ มือแม่เอามือไปใส่กระดาษทิชชู่ไปจับทิ้งไปแล้วค่ะ หาใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวก็มาตาย ตายเสร็จแล้วก็เน่าเหม็นอยู่เต็มบ้านเลยนะคะ หาก็ไม่เจอ นั่นหา คลิปนี้แค่นี้นะคะ ถามหาเหรอคะ <laughs> ถามหากิ้งก่าเหรอคะลูก แม่ไปทิ้งแล้ว